สวัสดีครับจาก ร้านระยองสปอร์ตนะครับศูนย์ซ่อมของเราเหมือนเดิมนะครับ จากช่างสอนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเรื่องกระดานกับสายพานที่มีปัญหาทำให้วิ่งและสะดุดแล้วทำให้กินมอเตอร์นะฮะทำให้มอเตอร์มันมีปัญหาเร็วนะครับ ไหม้เร็วเฟสขาดนั่นเองนะครับเห็นไหมครับอันนี้สายพานถือว่าปกติมากเลยนะครับผมนี่ฮะนะสายพานถือว่าปกติมากนะครับ แต่ทำไมมอเตอร์ถึงได้สะดุดนี่เห็นไหมฮะ สายพานไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับ นี่นะฮะ สายพานปกตินะครับไม่มีขาดนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่าสายพานเนี่ย ความ balance ของมันเนี่ยไม่เท่ากันนะครับมันต่างกันยังไงทำไมมันเป็นสีแบบนี้นะครับ บางทีลูกค้าไม่รู้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้สายพานแบบนี้นะครับมันอยู่ใต้สายพานอย่างเงี้ยฮะเราก็จะฉีดเราก็ดูกันแค่นี้นะครับ เราไม่รู้ของเราไม่รู้ถึงสาเหตุของมันเลยนะครับที่ว่าทำไมวิ่งแล้วมันเกิดการสะดุดวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วตัดนะครับ ที่หลายๆสาเหตุที่เจอบนลู่วิ่งนะครับผมแล้วทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่แข็งแรงจริงนะครับมอเตอร์ไม่แข็งแรงจริงนะครับถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะครับก็คือมอเตอร์ไหม้เลยนะครับ ถ้ามอเตอร์แข็งแรงจริงนะครับแผงดีจริงมันจะตัดนะครับคือมัน load เยอะเกินไปนะครับ ก็คือมันทำงานหนักนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะดึงค่อยๆดึงนะครับนี่ผมตัดสายพานแล้วนะครับ นะครับดูนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะสาเหตุที่มันเกิดนะครับ ทำไมครับทำไมตรงนี้ นะครับสีดำนะครับทำไมตรงนี้นะครับสีออกสีขาวๆน้ำตาลนะครับ เพราะว่านี่มันมันถึงกระดานแล้วนะครับอันนี้ถึงกระดานแล้วนะครับอันนี้เป็นฟอร์มิก้านะครับผมเป็นพลาสติกแข็งนะครับนี่ฮะเวลาเกิดการเสียดสีนะครับเกิดการเสียดสีแบบนี้นะครับมันลื่นเห็นไหมครับนะครับมันลื่นนะครับ นี่ครับการให้ตัวนะครับทนความลงความร้อนอะไรอย่างนี้นะครับนี่ฮะทนความร้อนแล้วก็ลื่นนะครับแต่ถ้ามันมาโดน มันมาโดน ตรงที่ ผ้า ยางกับกระดานนะครับอะไรที่เกิดขึ้นนะครับคือมันฝืดนะครับนี่ฮะมันฝืดนะครับนี่ครับดันไม่ไปเลยนะครับมันฝืดนะครับเนี่ยมันฝืดครับแต่ถ้าเรามาตรงนี้มันฟอร์มิก้าเห็นไหมครับผมจิ้มมือเดียวครับเห็นไหมครับ มันไหลเลยนะครับเนี่ยแต่ถ้ามาตรงนี้ครับเนี่ยไม่ไปเลยครับมันฝืดนะครับเนี่ยฮะมันฝืดนะครับตอนนี้ ส่วนใหญ่คนจะวิ่งตรงนี้นะฮะวิ่งใช้งานหนักนะครับตรงนี้ ปัญหาให้เกิดก็มันทำงานหนักตลอดเลยนะฮะทำงานหนักตลอดเลยนะครับตรงนี้นะครับคือตรงนี้แทบไม่ได้วิ่งเลยนะครับปัญหาถ้าเจอแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเครื่องมีปัญหายกสายพานนะครับส่องดูด้านใต้แบบนี้นะครับถ้าเจออาการแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับผมต้องเปลี่ยนกระดานนะครับ ต้องเปลี่ยนกระดานเลยนะครับถ้าไม่เปลี่ยนนะครับไม่จบผมบอกเลยนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ซ่อมมาเยอะนะครับเราไปแก้ปัญหาซ่อมแผงซ่อมแผงเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนมอเตอร์นะครับเปลี่ยนไปเถอะครับเป็นสิบสิบลูกก็เปลี่ยนไปเถอะครับถ้าเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินด้วยรองเท้านะครับ นี่นะฮะ ขออนุญาตได้ส่องขออนุญาตนะครับถ่ายรองเท้าดูนะครับลื่นนะครับนี่ฮะลื่นเห็นไหมครับเพราะมันฟอร์ฟอร์มิก้านะครับมันลื่นนะครับเนี่ยมันลื่นนะครับ แต่พอมาตรงนี้ครับเนี่ยติดเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยติดเลยเนี่ยเนี่ยครับมันไม่ลื่นแล้วครับเนี่ยเนี่ยมันไม่ลื่นเห็นไหมครับแต่ถ้าเรามาตรงนี้เห็นไหมลื่นเลยครับเนี่ยเนี่ยลื่นเลยครับ เนี่ยครับลื่นเลยครับเห็นไหมฮะลื่นนะครับ ดูนะครับการลื่นนะครับผมดันขาปกตินะครับลื่นไปนะครับลื่นไปนะครับ ลื่นไปนะครับครับเนี่ยครับติดแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ไปแล้วครับนะฮะ อันนี้เป็นพื้นยาง เจอฟอร์ไมก้าเกิดความลื่น พื้นยางไปเจอ อ่ากระดานนะครับเนี่ยเส้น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 เนี่ยกระดานนะครับกระดานไม่อัดนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ฝืนแน่นอนครับผมเครื่องพังมอเตอร์พังแผงพังนะครับ อันนี้คือ ต้นเหตุนะฮะต้นเหตุนะฮะนี่ครับก็ทำรีวิวนะครับเผื่อว่า ลูกค้าสนใจอยากจะทำเองซ่อมเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำได้นะครับผม